นิทานเรื่อง
ลูกหมูสามตัว
ณ ป่าเล็กๆแห่งหนึ่งเป็นที่ซึ่งลูกหมูพี่น้องทั้งสามตัวอาศัยอยู่ ลูกหมูทั้งสามตัวมีนิสัยแตกต่างกันเป็นอย่างมากตอนนี้พี่น้องหมูต่างกำลังสร้างบ้านของตัวเองอยู่ นั่น ลูกหมูน้องสุดท้องจอมขี้เกียจมาพอดีเลยครับ
ลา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  ฉันสร้างบ้านสวยด้วยฟาง ทุกอย่างสะดวกง่ายได้ ไม่ยุ่งไม่ยากไม่วุ่นไม่วายเสร็จไวมีเวลาร้องเพลง ลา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  อ่าสบายน้องเล็กสร้างบ้านด้วยฟางสวยๆเนี่ย วันเดียวก็เสร็จละ ไม่มีเหงื่อสักหยด แถมยังมีเวลานอนดูโทรทัศน์สบายเลยด้วยเข้าไปดูการ์ตูนดีกว่าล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 า
นี่แหละครับลูกหมูน้องสุดท้องสร้างบ้านของตัวเองด้วยฟางเพราะหมูเล็กรักความสบายไม่คำนึงถึงความแข็งแรงของบ้านเลยล่ะครับ ทีนี้เรามาดูลูกหมูกลางสร้างบ้านกันดีกว่าครับ
ลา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  บ้านใหม่ไม่ใหญ่ไม่โต ดูก็สร้างจากไม้ดี ตอกโน้นตอกนั่นสักสองสามทีมีเวลาร่าเริงร้องเพลง ลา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 
เอาละเรียบร้อย แหม สร้างบ้านได้ไหมเนี่ยก็สบายดีเนาะตอกตรงโน้นทีตรงนี้ทีแป๊บเดียวก็ได้บ้านสวยๆตั้งหนึ่งหลัง อ้าวเข้าไปนอนสักงีบดีกว่าอ้าว เห็นไหมครับหมูน้อยทั้งสองตัวใช้เวลาสร้างบ้านแป๊บเดียวเอง แต่ดูๆไปแล้วบ้านสองหลังเนี่ยไม่ค่อยจะแข็งแรงเลยนะครับ เอาทีนี้เราก็ไปดูพี่หมูใหญ่เขาสร้างบ้านกันบ้างดีกว่า เนี่ยเขาเริ่มสร้างมาตั้งนานแล้วด้วย เอ๊ะพี่หมูใหญ่เขาสร้างบ้านด้วยอะไรนะ
ลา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  แม้เหน็ดแม้เหนื่อยสู้ทน ไม่บ่นไม่เบื่อเชื่อสิ อิฐแข็งช่วยปกป้องภัยได้ดีนับปีนั ปีก็ไม่พัง ลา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  เอาล่ะนี่ นี่ คอยยังชั่ว บ้านอิฐแสนสวยของหมูใหญ่แข็งแรงทนทานสร้างมาตั้งเกือบเดือนแล้วนั่นเนี่ยยังไม่เสร็จอีกอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อย นี่ต้องอย่างงี้นี่
อ้าวพี่หมูใหญ่ทำอะไรอยู่อะ
อืมนั่นน่ะสิเล่นวิ่งไล่จับกันมาก
อ้าวแล้วแล้วพวกเธอไม่สร้างบ้านกันเหรอ
เสร็จแล้
เสร็จแล้ว
ว
ฮะ อะไรนะ เสร็จแล้วเหรอ
อืม
โอ้ พี่สร้างมาตั้งนานแล้วอ่ะบ้านอิฐของพี่ฮะยังไม่เสร็จเลยอ่ะเห็นมา
บ้านอิฐ ฮ่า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  น่าเศร้าน่าเศร้าเอาแต่ทำงานบ้านพี่สร้างตั้งหลายวัน นี่นี่มาดูบ้านของพวกฉันสร้างง่ายเสร็จพลันเล่นกันสุขใจฮ่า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 
บ้านไม้บ้านฟางสร้างอย่างลวกๆถึงแม้สะดวกแต่ไม่ทนทานหากหมาป่ามาไม่อาจต่อต้านมันจะรุกรานจับเธอง่ายได้
หมาป่า ฮ่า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  ฉันไม่กลัวหมาป่าเขี้ยวยาวหมาป่าเขี้ยวยาวหมาป่าเขี้ยวยาวฉันไม่กลัวหมาป่าเขี้ยวยาวลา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 
นี่พี่เตือนแล้วนะ พวกเธอขี้เกียจเกินไปจะสร้างบ้านทั้งทีต้องให้แข็งแรงทนทานจะได้ป้องกันเจ้าหมาป่าได้ไง
อุ้ย ไร้สาระจริงๆเลยพี่น่ะขยันเกินไปเสียเวลาเปล่านุ
แล้วก็เสียเวลานอนด้วยฉันไปนอนดีกว่า
เนอะ
เนอะ
ยังไม่เสร็จอีก
ถ้าเจ้าหมาป่ามา อย่าหาว่าพี่ไม่เตือนกันแล้วกันนะ ฮ่าชัยโย เรียบร้อยแล้วบ้านอิฐของหมูใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วชัยโย ภูมิใจจังเลยอ่ะ เข้าบ้านดีกว่า
<laughs> โอ้โห เด็กๆเยอะเลย กำลังหิวอยู่พอดีเลยเฮ้ย ไม่เอาไม่กินเด็กดีกว่าไม่อร่อยหรอก วันเนี้ยเราจะมากินหมู <laughs> เออเออเจ้าลูกหมูสร้างบ้านซะสวยเจียประเดี๋ยวเถอะหมาป่าจะเรียกออกมากินให้เรียบเลย เอ๊ะเอาหลังไหนก่อนดีเนาะ อ่ะ เอาเจ้าหมูน้องก่อนดีกว่าเนอะ อ้าว แล้วกดออดตรงไหนเนี่ย อ๋อ ไม่มีออด ว้าเฉยเฉยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคาะประตูเอาก็ได้ ก๊อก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 
ใครมา
หมาป่าเขี้ยวยาวขอเข้าไปหน่อยเจ้าหมูตัวน้อยเปิดปากประตูที
ไม่เอาไปไปอย่ามาจู้จี้เจ้าหมาตัวดีไปให้ไกลไกล
โอ้โอไม่เปิดก็ไม่เป็นไรฉันหมาป่าใหญ่จะเป่าให้บ้านเปลว เจ้าหมูน้อง ฉันจะถามอีกทีนึงนะจะเปิดหรือไม่เปิด
ไม่เปิด
ช้าๆคิดจะลองดีเหรอเดี๋ยวฉันจะเป่าให้บ้านฟางกระจุยไปเลย พลังลมปราณจอมยุทธหมาป่า ฮึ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  ปูด
ว้ายบ้านฟางของหมูเล็กปลิวไปแล้วว้าย
มานี่มานี่จะหนีไปไหนเร็วเร็วมานี่
เอ้ยอย่ามานะอย่ามา
บอกว่าอย่าหนี มานี่จะหนีไปไหนเร็วเร็วมานี่
เอ้ยอย่ามานะอย่ามา
บอกว่าอย่าหนี น้อยเจ้าหมูเล็กเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปในบ้านไม้ของพี่มันละ ไวจริงๆเลย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะจับกินทั้งสองตัวเลย ตัวหนึ่ง ทำหมูสามชั้น อีกตัวหนึ่ง ทำหมูหัน <laughs> ก๊อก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 
ใครมา
หมาป่าเขี้ยวยาวขอเข้าไปหน่อยเจ้าหมูตัวน้อยเปิดปากประตูที
ไม่เอาไปไปอย่ามาจู้จี้เจ้าหมาตัวดีไปให้ไกลไกล
เออเออไม่เปิดก็ไม่เป็นไรฉันหมาป่าอยากจะเป่าให้บ้านเปลว ลูกหมูจ๋าเปิดหน่อยเถอะนะ
ไม่เปิด
ไม่เปิด
เปิดหน่อยนะ
ไม่เปิด
ไม่เปิด
จะเปิดไม่เปิด
ไม่เปิด
น้อย ถ้าอย่างนั้นพลังลมปราณ ฮึฮึ ฮึฮึปูด ปูด
บ้านไม้ของฉันปลิวไปแล้วเฮ้ยน้องหมูเล็กหนีกันเรา
จะหนีไปไหนมานี่
ไปเร็วไปเร็ว
อย่าหนีไปไหนนะโอ้ยเร็วทำไมเร็วอย่างนี้
ไปเร็วไปเร็ว
แหมอีกนิดเดียวก็จะได้กินหมูหันแล้ว แต่ก็ดีเหมือนกันเนาะ ทีนี้ล่ะจะกินได้หมดสามตัวเลย ก๊อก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 
ใครมา
หมาป่าเขี้ยวยาวขอเข้าไปหน่อยเจ้าหมูตัวน้อยเปิดปากกระตูที
ไม่เอาไปไปอย่ามาจู้จี้เจ้าหมาตัวดีไปให้ไกลไกล
โอ้โหไม่เปิดก็ไม่เป็นไรฉันหมาป่าอยากจะเป่าให้บ้านเปลว เจ้าลูกหมูสามตัวเนี่ยหัวแข็งจริงๆเลย เอ๊ ว่าแต่ว่า บ้านหลังเนี้ยทำจากอะไรเนี่ยรูปร่างแปลกๆแต่เดี๋ยวเจอพลังลมปราณของข้าก็กระจุย ปูด ปูด ทำไมไม่ขยับเลยอ่ะ เอาเอาเด็กๆช่วยหมาป่าเป่าบ้านให้กระจุยเลยนะหนึ่งสองสาม ปูด อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามปูด ไม่พังเหรอ อย่างนี้ต้องเจอค้อน ไม่พังอีก เจอสว่านหน่อยเป็นไงอะ พลังลมปราณ ปูด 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 ปูดปูด โอ้ย ลมปราณ หมดตัวเลย โอ้ย หน้ามืด ไปเป็นลมดีกว่า เจ้าหมาป่าเป็นลมไปแล้วชยา
เจ้าหมาป่าเป็นลมไปแล้วชโย บ้านอิฐของพี่หมูใหญ่เนี่ยแข็งแรงจังเลยนะ
เกือบไปแล้วไหมล่ะเห็นมาพี่บอกแล้วถ้าหมูเล็กกับหมูกลางไม่ขี้เกียจเอาแต่ห่วงสบายแล้วก็ป่านเนี้ยนะเราก็มีบ้านอิฐที่แข็งแรงได้ทั้งสามหลังแล้วนะ
จริงด้วยรู้อย่างนี้ทำตั้งแต่แรกก็ดีเนาะ
อืมต่อไปเนี้ยหมูกลางจะขยันขันแข็งสร้างบ้านอิฐที่แข็งแรงแบบพี่หมูใหญ่เลย
หมูเล็กด้วย
มาสร้างบ้านอีกกันเถอะนะ
มาสร้างบ้านอิฐกันเถอะ
มาเดี๋ยวพี่หมูใหญ่ช่วยด้วย
เย้
เฮ้
ดีจังเลยช่วยนะ
ครับ
หลังจากนั้นเป็นต้นมา หมูน้อยทั้งสองตัวก็เลิกนิสัยขี้เกียจอย่างเด็ดขาดเลยล่ะครับ เห็นไหมครับ ขยันอดทนทำงานซะตั้งแต่แรก ก็ไม่ต้องวิ่งหนีเจ้าหมาป่าอย่างนี้หรอกเนาะ